ทำไมเขมรถึงชอบเคลมประเทศไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คลิปนี้ช่องของเราจะมาพูดถึง ทำไมประเทศเขมรถึงชอบเคลมประเทศไทย คลิปนี้อาจจะไม่เล่าถึงประวัติศาสตร์แบบลึกๆ แต่จะรวบรัดพอให้เข้าใจ เขมรหลังจาก เมื่อได้เอกราชจากประเทศฝรั่งเศส ก็มีการแข่งแย่งชิงอำนาจกันนะครับ ฝ่ายพลพตก็มาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์หรือที่เรียกตัวเองว่าเขมรแดง และอีกฝ่ายที่ปกครอง กรุงพนมเปญก็คือนายพลลอนนอน ช่วงนายพลลอนนอนเป็นผู้นำประเทศ ก็กดขี่ข่มเหง ปกครองแบบเผด็จการ จนชาวพนมเปญ ก็ไม่พอใจนะครับ และเริ่มจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า พลพตก็เข้ายึดอำนาจ ยึดกรุงพนมเปญได้ ชาวพนมเปญก็โห่ร้องดีใจนะครับ ที่พลพตมาช่วยปลดแอก แต่เขาหารู้ไหมว่านั่นคือหายนะ หลังจากพลพตได้เข้าปกครอง ก็กวาดต้อนชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีข้าราชการ ให้ออกไปทำนา ช่วงพลพตเข้าปกครองเขมร ก็สั่งฆ่าทุกคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับ และก็ฆ่าทุกคนที่มีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นวิศวกร เป็นคนที่เรียนสูง แม้กระทั่งคนที่ใส่แว่น ยังสั่งฆ่าเลยนะครับ คนที่มีความรู้ความสามารถ ต่อไปข้างหน้าอาจจะ อาจจะเป็นกบฏได้ แล้วก็มีแผนหลอกให้ คนเขมรที่ช่วงเกิดสงครามแล้วหนีไปอยู่ประเทศที่สาม ประกาศบอกให้เขากลับประเทศใครที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อมาพัฒนาประเทศชาติของตัวเอง คนที่อยู่ต่างประเทศ ก็กลับเขมรนะครับเพื่อจะมาพัฒนาบ้านเกิด แต่นั่นคือเป็นแผนของพลพต พอถึงสนามบิน ทุกคนจะถูกจับแล้วก็ไปกักขัง หรือก็ฆ่าทิ้งต่อหน้าประชาชนนะครับ พลพตก็ สร้างระเบียบใหม่ให้ทุกคนไม่แบ่งชนชั้นใส่ชุดดำเหมือนเหมือนกันทั่วประเทศ แล้วก็ช่วงที่เกิดสงครามกลางเมือง คนเขมรจำนวนมาก ก็ลี้ภัยมายังประเทศไทยนะครับประเทศไทยของเราก็ใจดี สร้างเป็นที่พักค่ายอพยพ แต่เขมรก็อาจจะลืมไปในช่วงนี้เพราะว่าจะไม่เล่าประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานฟัง ว่าครั้งหนึ่งเคยลี้ภัย มายังแผ่นดินไทย ผมเชื่อว่าบางคนที่อยู่ในยุคนี้ อาจจะเกิดบนพื้นแผ่นดินไทย ไทยไม่ได้ทวงบุญคุณนะครับ แต่เขมรอย่าเนรคุณ และก็ต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันมาหลายปีศึกภายในจนไม่มีประเพณี หรือวัฒนธรรม หรืองานประจำปีต่างๆก็ถูกตัดตอนไปนะครับ จนช่วงหลายปีผ่านมา รวบรัดมาถึงยุคฮุนเซน พอยุคฮุนเซนขึ้นครองอำนาจ บ้านเมืองก็เริ่มสงบเพราะว่าปกครองแบบ การเมืองพรรคเดียวฮุนเซนก็ตั้งตัวเองเป็นสมเด็จไม่มีเชื้อเจ้าเลยนะครับ ทั้งๆ ทที่ฮุนเซนพ่อแม่ก็เป็นชาวนา พอมาเป็นผู้นำก็ตั้งตัวเองเป็นสมเด็จฮุนเซน ก็นอกเรื่องหน่อยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตว่าสามประเทศรอบประเทศไทยล้มล้างระบอบกษัตริย์ซึ่งกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศประเทศนั้นๆจะไม่เจริญเหมือนนักถูกต้องคำสาปให้เพื่อนๆสังเกตและพิจารณาเองนะครับ สามประเทศข้างบ้านเรานี่แหละครับ แล้วก็พอมาถึงยุคฮุนเซน ที่ว่าบ้านเมืองเริ่มสงบ ทีนี้ก็อยากมีประเพณีบ้างจะทำยังไงดีเพราะว่าประเพณีก็ถูกตัดตอนไป ไม่มีการสืบทอดมาหลายปีช่วงที่เกิดสงคราม ก็น่าจะคิดว่าเออไงๆก็ บ้านใกล้กันกับไทยก็เคลมไทยนี่แหละ อันไหนที่ผู้คนสนใจไม่ว่าจะเป็นชุดไทย เขาก็บอกว่าเป็นต้นกำเนิด ทั้งๆที่ชุดประจำชาติของเขมร ถ้าเราดูดีๆชุดประจำชาติของเขมรก็สวยดีนะครับถ้าเขาพัฒนาดีๆจะเป็นชุดประจำชาติที่สวยงามอีกชุดหนึ่ง แต่นี่เขาก็ไม่เคลมชุดไทยเลยว่าเป็นของเขมร แม้กระทั่งล่าสุด ประเพณีสงกรานต์ที่ของไทยนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่คนต่างชาติกล่าวถึง ถ้าสงกรานต์ต้องมาประเทศไทย ทั้งๆที่ทุกปีของเขมร เขาจะเรียกเทศกาลน้ำนี้ว่าโจชนำทเมย แต่เมื่อเทศกาลที่ผ่านมาเขาก็เปลี่ยนชื่อจากโจชนำทเมยเป็น มหาสงกรานต์ก็เอากันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วทำไมเขาไม่เคลมประเทศลาวหรือประเทศเวียดนามเพราะประเทศเวียดนามประเพณีจะไม่ใกล้เคียงกับฝั่งไทยหรือประเทศลาว เขาจึงเลือกที่จะเคลมประเทศไทย ถ้าจะเคลมประเทศลาว ชุดประเทศลาวก็เป็นเอกลักษณ์ของลาวไปแล้วประเพณีสงกรานต์ประเทศลาวก็เหมือนเหมือนกับประเทศไทยแต่ความโด่งดังความโปรโมท อาจจะสู้ประเทศไทยไม่ได้เขาก็คงคิดว่าเอาประเทศไทยนี่แหละเอาชื่อเดียวกับประเทศไทยคนต่างชาติจะได้รู้ และจะได้มาเที่ยวกัมพูชาบ้าง ใช่ว่าจะเคลมแต่ชุดเขมรนี่เคลมทุกอย่างที่เป็นของไทยแม้กระทั่งเพลง เขมรก็ไปก๊อปปี้ และเคลมว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ นี่เลยครับอาจเป็นคลิปสั้นๆว่าทำไมเขมรถึงชอบเคลมประเทศไทยเพราะเขมร ถูกตัดตอนและขาดการต่อเนื่องขาดงานประจำปีขาดงานเทศกาลเนื่องจากเกิดสงครามภายในเหมือนอย่างที่กล่าวมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเขมร เคลมอะไรประเทศไทยบ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือเพื่อนๆอยากให้ช่องของเราทำคลิปประเภทไหนประเทศไหนก็แนะนำมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเราจะจัดสรรหามาให้ เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบ